สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมจะมาเล่นแรง 1189 นะครับทุกคนมาดูกันว่าจะเจอแรงเท่าไหร่โอเคเราเจอแรง 1363 นะครับทุกคน โอเคทุกคนมาดูตี้เขาจะเป็นยังไงนะครับทุกคน เกือบไอคอนนะครับทุกคน เกือบไอคอน โอเคสวยครับซันโชแบบนี้ก็ส่งดีครับ โอเคทุกคนผมผิดพลาดนะครับทุกคนโอเค ไม่อันซูฟาติ โอ้โหไม่ทันนะครับทุกคนโอเคมาดูกันต่อเลยนะครับทุกคน โอเคมาดูกันต่อเลยนะครับทุกคน ว่าผมจะเสียประตูหรือว่ายังไงนะครับทุกคน สวยส่งกลับ แบบนี้ก็แทงให้กับพี่ สวยพี่โดส่งโอ้โหไม่ผ่านนะครับทุกคน เคลียร์วารัน สวย ขอยกแล้วกันโอ้โหยกไม่ขึ้นนะครับทุกคน เอามาพี่ชายสวย สวยแทงดีครับ สวยซันโชซะด้วยเข้าแน่นอนนะครับทุกคน 100% โอ้โหว่าแล้วนะครับทุกคนตอนนี้นำแล้วนะครับทุกคน1-0โอเคซันโชนะครับทุกคน โอเคมาดูกันต่อเลยนะครับทุกคนว่าผมจะเสียประตูหรือว่า นำ 2-0 นะครับทุกคนโอเคมาดูกันเลยนะครับทุกคน โอ้เขาสวนกับเนม่ากากาซะด้วยนะครับทุกคนไอคอนอย่างเยอะนะครับทุกคนตีเขานะครับ โอ้โหวารานไม่เอาหน้าไม่เอาหน้าพี่ชายอย่าเลยสวย คริสเตียโน่สวย ใจเย็นใจเย็น เดวิด สวยโอ้โหทุกคนอย่าโอ้สวย สวยพี่ชาย แทงแบบนี้ก็ยกดีครับนอนโอ้โหไม่ผ่านนะครับทุกคน โอเคเอาไหมพี่ชาย ขอเหอะยา สวย สวยส่ง แบบนี้ก็ยกให้กับซันโชนะครับทุกคนซันโชแทงให้กับพี่โดสวยพี่โดวิ่ง จบ โอ้ล้ำหน้านะครับทุกคนเสียดายจังโอ้โหทุกคน ไม่งั้นมีโอกาส2ประตูนะครับทุกคนโอเคมาดูกันต่อเลยนะครับทุกคน โอเคอันซูฟาติโอ้โหไม่ผ่านนะครับทุกคน โอเคโอ้โหเขาโอ้โหทุกคนเคลียร์สวย โอ้กองกลางเราเหนื่อยง่ายนะครับทุกคนแบบนี้ก็ซันโชแทงให้กับกองกลางสวย โอ้โหไม่พอนะครับทุกคน เหนื่อยง่ายนิดนึงนะครับทุกคน สวยกลางแทงหมดเวลาโอเคทุกคน มาดูข้างหลังต่อนะครับทุกคน ทุกคนครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน โอเคดู ไอคอนนะครับทุกคนโอ้โหอย่างเยอะนะครับทุกคนตำนานแค่คนเดียวนะครับทุกคนเวร่านะครับทุกคนโอเคมาดูตี้เรานะครับทุกคนฟีเจอร์เท่านั้น โอเค มาดูกันต่อเลยนะครับทุกคน โอเคมาดูกันต่อเลยนะครับทุกคน ว่าจะรอดว่าจะร่วงนะครับทุกคน สวยพีเดอร์สวยโอ้โหพีเดอร์ สวยใจเย็นโอ้โห ไม่ผ่านนะครับทุกคน สวยพี่ชาย โอ้โหไม่ผ่านนะครับทุกคนสวยสวย ขอก่อน โอ้โหทุกคน อย่านะพี่ชายขอเหอะ ไว้ แทงกลับแบบนี้ก็ยกดีครับนอนๆโอเค ทุกคน แบบนี้ก็ สวยดีครับนอนๆโอ้โหติดเซฟนะครับทุกคน โอ้โหบอลเมื่อกี้สวยมากนะครับทุกคน โอเคอาโนขอละโอ้โห โอ้โหทุกคนอันซูฟาติกสวย ส่ง แบบนี้ก็ยิงโอ้โหไม่ผ่านนะครับทุกคน ติดนะครับทุกคนเมื่อกี้ เกือบแล้วเกือบจะได้ โอกาสดีๆแล้วนะครับทุกคนสวย อันซูฟาติคริสเตียโนสวยแทงจบ จบ โอ้โหสวย2 ประตูต่อ 0นะครับทุกคนโอ้โห สวยมากนะครับทุกคนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับทุกคนโอเค มาดูกันต่อเลยนะครับทุกคนโอเคมาดูกันต่อว่าผมจะ ป้องกันเกมได้ไหมทุกคน โอเคทุกคนใจเย็นเนม่าโอ้โหยังโอ้โหอย่าหลุดตำแหน่งสวย เดวิด สวยเคลียร์ก่อนเลย <coughs> โอเคทุกคนมาดูกันต่อเลยนะครับทุกคนทุกคนครับฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคน โอ้โหทุกคนใจเย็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 น ใจเย็นนะพี่ชาย สวย มาดินี่โอเคอันซูฟาติก โอ้โหไม่ผ่านโอเค ส่งดิเดวิดโอ้โหเดวิดไม่เอานะพี่ชาย โอ้โหสุดยอดนะครับทุกคนประตูเซฟนะครับทุกคน โอเคมาดูกันต่อเลยนะครับทุกคน โอเคพี่ชายสวย ขอยกโอ้โหไม่ผ่านทุกคน <laughs> โอ้โหเขาไม่ยิงนะครับทุกคนโอ้โหพลาดเลยเมื่อกี้ทุกคนเขา ถ้าเขายิงนี่จบเฮเลยนะครับทุกคน สวยโอ้โหไม่ผ่านเอาไหมเอาไหม สวย ซันโชลองโอ้โห ไม่ผ่านนะครับทุกคน โอเค โอเคทุกคน สวยแบบนี้ก็ขอคริสเตียโน่แล้วกันเล่เล่โอ้โห นึกว่าจะจักรยานเลยนะครับทุกคน โอ้ทุกคน ทุกคนทุกคนโอ้โหเสียประตูจนได้นะครับทุกคน สวยโอ้โหเสียประตูจนได้นะครับทุกคน นาทีที่81นะครับทุกคนโอเคขอเปลี่ยนละกันนะครับทุกคน ขอเปลี่ยนกองกลางนะครับทุกคน เอ็มบัปเป้มีไหมโอ้โหไม่ได้พาเอ็มบัปเป้มาซะด้วย นะครับทุกคน โอ้โหไม่ได้พามาซะด้วย งั้นขอฮาลันละกัน แล้วก็ไม่ครับฮาลันต้องอยู่ฝั่งนี้นะครับทุกคน แล้วก็คนนี้ แล้วก็เมสซี่นะครับทุกคนแทนซันโช โอเคมาดูกันต่อเลยนะครับทุกคนว่าผมจะ โอเคจะป้องกันประตูได้ไหมทุกคน มาดูกันต่อเลยฮาลันสวย พีโดสวย แบบนี้ก็แทงครับจบ โอ้โหทุกคนโอ้โหพลาดได้ไงพี่ชายโอ้โหพลาด ทุกคนเกือบเลยเมื่อกี้ทุกคนครับขอกำลังใจหน่อยนะครับทุกคน ขอกำลังใจหน่อยนะครับทุกคน เพื่อผมจะได้ป้องกันประตูนะครับทุกคน ซูฟาติกสวย แบบนี้ก็ยกให้กับพีโดสวยพีโดแทง โอ้ไม่ผ่านนะครับทุกคนสวย เมสซี่มี แทงเมสซี่สวยยิงโอ้โห ติด โอ้โหฮาลันนะครับทุกคนโอ้โห เออร์ลิงบราวส์ฮาลันนะครับทุกคน super save นะครับ super sub นะครับทุกคนโอ้โห โอ้โหสวยมากนะครับทุกคนอย่าบอกนะว่าออก ไม่เอานะพี่ชายโอเค โอ้โห สุดยอดมากโอเคป้องกันประตูต่อภารกิจของเราก็คือป้องกันประตูสวย เดวิด จบหมดเวลา yes โอเคทุกคนชนะ1ประตู3ประตูต่อ1นะครับทุกคน โอเคตอนนี้เราชนะแล้วนะครับทุกคน โอเคมาดูกันว่าแรงจะขึ้นเท่าไหร่นะครับทุกคน โอเคสวย ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับทุกคนของครับ